สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับเต๋อพ่อออโต้นะ <coughs> ทำหมูกรอบ สูตรเต๋อพ่อออโต้ สำหรับคนออกกำลังกายนะครับ เสาร์อาทิตย์จัดเต็ม แต่จันทร์ถึงศุกร์นี่ต้องมีวินัยนะ เหมือนตะบะแตกอะครับ โอเค เดี๋ยวลองมาดูผลงานกัน <laughs> ว่าจะอร่อยหรือเปล่า ทำให้ลูกกินนะครับ รสดีหน่อยนะครับ นิดเดียวพอ เสร็จแล้วก็เอาส้อมจิ้มลงไป ให้เป็นรูเยอะๆเลยนะครับ โอเค มีแต่ของทอด มีของมัน วันเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมจะทำกับข้าวที่อยากจะกิน แล้วเดี๋ยววัน จันทร์ถึงวันศุกร์เราไปลดน้ำหนักกันนะครับ เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักให้ดูว่า อ่า ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่แล้ว หมูกรอบสูตรเร่งด่วนนะครับ ด่วนจริงๆ หมูกรอบสูตรเร่งด่วนสำหรับคนออกกำลังกายนะครับ ไม่สูตรไหนเนี่ย เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮ้ยพอได้นะ พอได้ไปว่าไม่ได้ โอเค เดี๋ยวให้ออโต้ลองชิมดู โอ้หมูกรอบเสร็จแล้วลูก ขอบคุณทุกคนนะครับ เดี๋ยววันจันทร์ลุยออกกำลังกายถึงวันศุกร์เลย